รียน
ลองถ่ายไป ที่เก็บเรียน
และลำดับถัดไปนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2นะครับได้รับทุนมูลค่า 8,000 บาทนะ
มันยิงถึงนู่นเลยไหม ระยะนี้ถือว่าถึง
Full HD
ครับจำนวน 9 คนนะครับ
อ๋อ
เด็กชายภาคินพ่วงลักษณ์
107 มุมกว้าง 170 องศา มันจะเป็นคล้ายๆเลนส์วายหน่อย ภาพมันจะโค้งๆ เคยลองใช้แล้ว
เด็กชายนนทพัฒน์จันทศรี
ถ่ายได้2 ชั่วโมง ถ่านนะถ่านอยู่ได้2 ชั่วโมงแต่ว่าเมมอยู่ได้4 ชั่วโมง ก็เปลี่ยนถ่านทันที
เด็กหญิงอนงนาถคำมี
ฐานนี้ไม่ถ่านกระดุม
ไม่เป็นก้อนเลยเหมือนมือถือเลย
โอ้ได้
จริงๆจะซื้อโซนี่แหละฮีโร่แหละแต่แม่งแพงไม่ไหวเรือนนี้
เด็กชายอาทิตย์สุวรรณ
อันนี้เทียบเท่า อันนี้ตัวหนึ่ง4,000
เด็กหญิงสิริรัตน์ย้อย
ถูกกว่าเยอะ
ชิลเลยนะซื้อแบบนี้สบาย
สนิท
โอ้ผมไปติดหมวกจักรยานติดจักรยานติดในรถยนต์ทั้งหมดมันมีเมาส์มาให้เพียบเลย
แล้วเวลามันสะเทือนนะ
เด็กหญิงสโรชาพรมมา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเท่าไหร่ แต่เสียงไงเวลาที่เสียงผมที่ไปลองจักรยานเสียงมันล้อมันจะบดกับถนน
เด็กหญิงภัทรสุดาพลชัย
มันจะได้ยินเสียงดังมาก
อืม
นึกออกไหม
นั่นก็
เออมันจะจืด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 เนี่ยตลอด
เราต้องไปเข้า
แต่ใช้ดีใช้ดี
เด็กหญิงรินลดาเนตรสมสว่าง
ตัวตัดเสียงสักตัวเนาะต้องไปเข้าโปรแกรม
อืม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 
เด็กเมืองทองเลย
ต่อไปเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3นะครับ
เด็กเมืองทอง
คนไหน
ได้รับทุนการศึกษามูลค่า
เนี่ยมันลงมา
8,000 บาทจำนวน
เหรอ
3 คนครับ
เวลา
เด็กหญิงกฤษกรคำวุฒิ
ลูก
ลูกใคร
ลูกอาทร
อ๋อ
มาทั้งครอบครัวเขาได้สองคนลูก
ไปดูเมืองทองตลอด
เจอกันในสนามตลอด ปีแล้วขับรถจากโคราชโคตรเหนื่อยเลย
เด็กหญิงปวีกรผลาผล
อืม
โคตรเหนื่อยบอกตรง เบนี้ไม่รู้จะมาไหว
อันนี้มาสี่ตัวแล้วนะ ตอนนี้ได้ตัวที่ห้าแล้วล่าสุดได้
เด็กหญิงเขมนัสผาจิไตรวัฒน์
จาก โอสถอะคนหนึ่งอะ ชนะนันท์แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เล่นดีๆอะไรนะ
กองกลางนะ
ของกลางอะ ชื่ออะไรวะ
แต่พี่ปู
เอออภิภูได้ละได้
มาเหรอ
ลำดับถัดไปนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปี
อยากได้นานแล้วตัวเนี้ยอยากได้นาน
เมื่อวานนี้เอง
ที่4 นะครับได้รับทุนการศึกษา 10,000 บาทจำนวน
สุดยอด โอสถก็หายยวบเลยนะ
5 คนนะครับ เด็กชาย ณัฐนนท์ Akkaraphab ครับ นางสาวอมิตาเอกศรี
เช้า
นายภูมิสิริเศรษฐ์พึมบง
ขับออกมารถเยอะนะ ตลอดทางเลยอะ อยู่โคราชแม่งโคตรโล่งอะ
ดีอ่ะผม ดีว่ะ
นายกฤษณพงศ์พรพงศ์
นี่ดูทีม ผมว่าเปลี่ยนเชียร์ไปเชียร์โคราชดีกว่าอยู่ใกล้
ก็ถึงใส่เสื้อมันมานี่ไง
ขอให้ไปสักที ได้ไหม
นายสมปราดเนตรสมสว่าง
มันมีสยามท่อ
เออที่สนับสนุนอยู่นะ
ใช่
เออติดต่อไปให้ได้ ผมรู้จักคน
ต่อไปเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่
เขาไปดู
6 นะครับ ได้รับทุนการศึกษามูลค่า
เจอเขาบ่อย เขาไปดูสนามบาสบ่อยชื่อพี่อะไร
10,000 บาทมีจำนวน 4 คนครับ
เดี๋ยว
นางสาววรรณรัตน์ประสานเสียง
เขาน่าจะได้
ส่งเร็วมั่งนะเผื่อ
ได้เดี๋ยวผมหาชื่อเขาก่อนเขาเป็น friend ในไลน์ผมอยู่เดี๋ยว
ที่โรงงานมีชมรม
ผมส่ง
นายภาครุจิรกาโมท
ฟุตบอลเพราะเรามีสนามเล็กๆไว้เตะสนามหญ้าเลยนะ
ไม่ถ้ามันได้บัตรคือมันจะขึ้นไปเยอะในปีนึงใช่ไหม
ได้เพราะว่า
นางสาวธมนวรรณ พันนพพงศ์
ได้เลย
นางสาวฉัตรฤดีทิพย์โสด
ไม่ได้เนี่ยลูกสาวผมคนสุดท้าย
ระดับชั้นถัดไปนะครับเป็นระดับชั้นปวชนะครับ
คนไหนคนเดียว
อยู่ปี 4 ธรรมศาสตร์หนังไทย
ชั้น ปีที่ 3นะครับ
ก็จะจบแล้วดิ
ได้รับทุนการศึกษาจำนวน
อยู่ math science
12,000 บาทนะครับจำนวน
อะไรนะ
1 คนนะครับ
Material Science
อ๋อ
ได้แก่นายภานุพงษ์เพชรสุข
เรียนเซรามิกเรียนปิโตรวิทยาศาสตร์
คณะวิทยาปะ
มันเป็นแค่แบบพวกฟิสิกส์อะไรมัน
หางานยังอ่ะ
ไม่ต้องรีบหรอกเรียนอีกหน่อย
ต่อไปเป็นระดับปริญญาตรีชั้นปีที่
ก็จะจบแล้วอ่ะ
1 นะครับ ได้รับทุนการศึกษา
มันก็มาฝึกงานอยู่กับพี่นี่เมื่อเดือนเมษา2 เดือน
มูลค่า 20,000 บาทมีจำนวน 3 คนครับ นางสาวอัจฉริยารุจิรกาโมท
ไม่เป็นไรก็จะจบแล้ว หรือบัญชีจุฬา ก่อน
นางสาวปานไพลินสามเกลียว
ไอ้น้อยลูกสาวฝาแฝดได้2 คนเลย
อืม
ปีหนึ่งเกษตรกับปีหนึ่งศรีนครินทร์
นางสาวพันธการสามเกลียว
เก่งทั้งคู่
ลูกแฝด
อ๋อ ได้2คนเลยนะครับ
<laughs>
โอ้โห สุดยอดเก่งมากเลย